ครับ สวัสดีครับไอ้น้องครับพบพ้อกันคือเอาครับกับ wangkham family ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูอาหารค่ำมื้อนี้นะครับ ก็คือเมนูอีสานบ้านป่าเฮาคือเก่านะครับ ป่นกบใส่บักเขือม่วงครับหรือว่าบักเขือหำหมาบ้านเฮานะครับโดยวิธีการปิ้งป่นคือเก่านะครับ พร้อมกับ ใส่ ข่าอ่อนเผา หัวงามๆนะครับอ่อนๆคือเก่านะครับ โอเคครับวัสดุหลักๆก็จะมีกบครับมีกบครับพี่น้องนี่กบตัดหัวตัดตีนเรียบร้อยครับ แต่ผมเป็นคนมักกินหนังเด้ครับเด้อหลายๆคนเพิ่นก็ลอกหนังแต่ผมมักกินหนังมันแซ่บนะครับมันสิมันๆนะครับ มันสิแซ่บนะครับนี่ครับบักเขือนะครับ บักเขือม่วงหรือแถวบ้านผมก็เอิ้นเล่นๆก็บักเขือ หามหมา <laughs> ครับแต่ผมเป็นคำสุภาพเด้อครับเด้อมันเป็นภาษาถิ่นนะครับเด้อ แนวบักเขือครับเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาครับมีน้ำปลามีซีอิ๊วขาวมีน้ำปลาร้านะครับ ผงชูรสครับหรือว่าผงนัวนี่ครับนี่ ด้วยครับพี่น้องเกลือครับเกลือนะครับเกลือ นะครับเครื่องปรุงนะครับมีเกลือน้ำนะครับ เครื่องเทศนะครับมีอย่างครับเครื่องเทศนี่ครับในเตาไฟก็จะมีหอมแดงครับมีพริกสด ย่างนะครับ มีบักนาวครับ บักนาวบางคนมักกินบีบบักนาวสมจักหน่อยกับใส่บักนาวครับ ต้นหอมไปเรื่อยครับ ผักเสริมครับ หรือผักอีโปนะครับภาษากลางสาระแหน่นะครับนี่คือเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศหลักๆนะครับ ข่าครับข่านะครับข่าอ่อนนะครับข่าอ่อน นะครับ เผาไฟให้หอมๆนะครับบดใส่น้ำกันตำใส่น้ำกันนะครับโขกใส่น้ำกันนี่ก็หนึ่งกระเทียมด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะมาโขกนะครับมักใส่กบนะครับ เพื่อบ่ให้มันข้าวนะครับแก้ข้าวนะครับ ส่วนผักกินกับครับมาเบิ่งผักกินกับมีอย่างแน่นะครับผักกินกับมื้อนี้นะครับ ก็สิมี ผักกาดขาวครับมียอดผักติ้วครับผม ยอดผักติ้วอ่อนๆครับ มะเขือครับมะเขือนะครับมะเขือ นะครับมะเขือเปราะบ้านเฮานะครับแตงกวาครับแตงกวานะครับ นี่ครับผักกินกับมื้อนี้นะครับก็มาเป็นสวนคือเก่านะครับพี่น้องยังมีสำรองไว้หลายอยู่ครับ สำรองไว้หลายครับโอเคครับไปต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ย่างกบครับย่างกบกับย่างหอมย่างข่านะครับเนาะโอเคครับอีกอันหนึง ครับผมขั้นตอนต่อไปก็สิมามักกบนะครับ อันดับแรกนะครับใส่เกลือก่อนครับ โรยเกลือกันเด้อพี่น้องเด้อ โรยเกลือกันครับ เกลือครับ เกลือ ตามด้วย อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมครับ กระเทียมที่เอาโขลกไว้แล้วนะครับกระเทียม เป็นเครื่องเทศดับกลิ่นนะครับเนี่ย ครับกระเทียมครับ นี่ครับคลุกเข้ามันเข้ากันครับ นะครับดอทซีอิ๊วขาวจักหน่อยครับ สูตรผมครับหลายคนเพิ่นก็บ่ใส่ นะครับระหว่างนี้นะครับเฮากับเผาหอมครับบักเขือนี่มันก็สิ เนื้อสิเหนียวๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเหนียวๆจักหน่อยก็สิมีรสชาติจืดนะครับผมก็สิ ชุบน้ำให้มันเปียกนะครับแล้วก็โรยเกลือนะครับก่อนสิไปย่างนะครับ โรยเกลือ โรยเกลือเลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปย่างไฟครับ ย่างไฟ นะครับ หอมเฮาก็ถอยออกมาไกลๆจักหน่อยครับ มันใกล้สิสุกแล้วนะครับกับข่า ต่อไปผมก็สิเอากบขึ้นครับ นะครับกบ สิป่นจัก2โตครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งสิย่างให้ลูกกิน นะครับเพราะว่า เด็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้ นะครับ กบก็อย่าเอากบเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อเอากบหนุ่มๆนะครับไปหาซื้อกบหนุ่มๆหรือไปจับนะครับกบเฒ่าหลายมันก็อยากหยาบ ถ้าเป็นกบเฒ่าก็แนะนำให้ไปต้มนะครับต้มป่นดีกว่านะครับย่างป่นเนี่ยเอากบหนุ่มๆ นะครับหลายๆคนก็ ลอกหนังออกนะครับลอกหนังออก แต่ผมว่าผมมักกินแบบบ้านๆนะครับแบบชาวบ้านกินแบบ เมื่อก่อนแกงอ่อมทั้งซับทั้งหนังทั้งอย่างมันสิมันนะครับในหนังมันสิมีมัน ชุ่มๆมันจักหน่อยมันสิแซ่บนะครับผมสิ แบบนี้แหละสิเอาทั้งหนังเลย โอเคครับผมต่อไปก็รอนะครับรอวัตถุดิบเฮาสุกซะก่อนนะครับเด้อแล้วเฮาจังสิครับพี่น้องครับวัตถุดิบที่ต้องย่างนะครับ ทั้งหมดได้ขึ้นไปสู่เตาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อไปเฮาก็รอสักหน่อยให้มันสุกซะก่อนนะครับ อันใดที่มันสุกไว้ก็เอาออกไกลๆไฟจักหน่อยนะครับ กบก็ส่วนสิใส่ตรงกลางนะครับโอเคครับผมนี่ครับผมวัตถุดิบเฮาก็กำลังสิสุกครับ กบก็กำลังสิสุกแล้วนะครับ นี่ครับเฮาพยายามพลิกบ่อยๆเด้อครับเด้อพี่น้อง พลิกบ่อยๆนะครับใส่ไฟอ่อนๆนะครับอย่าเข้าใกล้หลายครับมันสิไหม้ก่อนสุกนะครับพี่น้อง นี่ครับส่วนตัวนี้ผมจะย่างให้ลูกกินนะครับเลยเอาใส่น้ำหลังครับตัวที่เอาสิป่นเนี่ยใกล้แล้วนะครับ ส่วนข่าก็ นะครับก็เผาไปเรื่อยๆนะครับหอมแดงนะครับพวกนี้ แล้วมันจะสุกแล้วก็ถอยออกมานะครับ ส่วนมะเขือนั่นสุกแล้วครับมะเขือ นะครับบักเขือสุกแล้วผมสิบ่ใส่หลายหน่วยปานใดนะครับเอาจัก 4-5 หน่วยนะครับพอได้กินคาบหนึ่งนี่แหละพี่น้อง คาบหนึ่งครับใส่จัก 4-5 หน่วยบ่ใส่หลายครับ ไอ้ส่วนที่เป็นดำๆมันที่มันใหม่นี่ผมก็จะดึงออกนะครับก่อนที่สิตำใส่ครกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอกบสุกกันหน่อยก่อนครับผม ครับในระหว่างที่รอกบกำลังสิสุกนะครับ ผมก็สิมาหั่นผักหอมถ่าครับหั่นผักหอมไว้ถ่า พอกบสุกเอากบไปป่นไปอย่างใดก็ป่นหอมใส่น้ำบางส่วนนะครับแล้วก็ไปโรยบางส่วนนะครับ ตอนนี้ก็สิมาหั่นหอมไปเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ครับไอ้น้องครับตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดของผมสุกแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็น นะครับพริกสดย่างไฟนะครับ หอมแดงครับหอมแดง หรือว่าจะเป็น มะเขือนะครับมะเขือม่วงนะครับตอนนี้มันก็เป็นมะเขือน้ำตาลแล้วนะครับสุกแล้ว <laughs> นะครับมะเขือม่วง สุกไปแล้วครับส่วนที่ดำๆมันนี่ผมก็จีค่อยๆแคะออกนะครับ จีครับส่วนกบของผมก็สุกแล้วครับ หอมเรียบร้อยครับ หอมกบเรียบร้อย นะครับ อีกอันนึงครับ ข่าเผาก็เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวจีหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็โขลกใส่กับพริกนะครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปก็สิขั้นตอนการ ประกอบนะครับประกอบอาหารครับผม นี่ครับ เอาพริกนะครับเอาพริกลงซะก่อนนะครับ เอาพริกลงซะก่อน นะครับพริกลงซะก่อน นะครับ ตามด้วยหอมแดงนี่หอมแดงอันที่ดำๆมันนี่เอาออกเลยพี่น้องเด้อที่มันใหม่มันอย่างออกครับ แม่นอยู่ครับมันหอมแต่มันอันตรายเลยพี่น้องเอ้ย สารก่อมะเร็งนะครับ อันนี้หมอเพิ่นว่าแต่ว่า <laughs> แต่ผมก็ รับฟังมานะครับเรียนรู้มาก็สิคือความเพิ่นนั่นแหละครับ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเฮารู้เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับอะไรที่เป็นอันตรายกับเฮา หลีกเลี่ยงซะนะครับ ครับโอเคครับใส่ลงไปครับลูดลงไปเลย นี่ นะครับ พอดีผม จามไว้2ไม้ครับเสียบไว้2ไม้นะครับ แล้วก็เจียวลงไปเลยครับ เอาลงไปเลย นะครับ โขลกนะครับ ให้เพิ่นแตกนะครับ มะเขือก็สิเอาลงไปพร้อมกันเลยนี่แหละครับเพราะว่ามะเขืออันนี้มันบ่อยากคือมะเขือเปราะเข้าบ้านเฮาบ่ได้ครับ มันอยากเหนียวพี่น้อง นะครับมันอยากเหนียว นี่ครับอันที่ดำๆที่มันใหม่นี่ก็ ดึงออกครับดึงออก นะครับส่วนมะเขือนี่ก็สิ โขลกพริก โขลกหอมแตกซะก่อนนะครับจังสิเอาลงไปนะครับ เพราะว่าอย่างสุกแล้วมันก็ อ่อนแล้วนะครับ อ่อนแล้ว นี่ครับ เอาดำๆเนี่ยออกมันก็สิเหลือแต่ที่เป็นตะกินครับ นี่ครับ นี่ครับข่าอ่อนเผาครับข่าอ่อนเผาที่ผมหั่นเนี่ยมันเป็นฉีกเล็กแล้วก็สิลงไปในครกเลยพร้อมกันเลยครับ โขลกใส่พร้อมกันกับพริกเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิโขลกให้มัน นี่ครับในครกก็สิมีข่าอ่อนมีหอมแดงเผามีพริกนะครับ ก็สิโขลกครับให้ละเอียดนะครับพี่น้องโขลกครับ มานี่เด้อครับพริกกับหอมนะครับ ผมจะโขลกประมาณนี้แหละครับต่อไปผมก็สิใส่กบลงไปโขลกนะครับนี่ กบนะครับ โดยการ ผมสิเอามือบี้บี้ให้มันเป็นชิ้นหน่อยๆซะก่อนนะครับ ชิ้นน้อยกันแล้วโขลกให้ละเอียดซะก่อนค่อยใส่มะเขือที่หลังครับผมนี่ครับกบที่สุกแล้วนะครับส่วนที่มันใหม่มันดำอะไรเขาก็ดึงออกนะครับ เขาก็ดึงออกซะก่อนนะครับ ตรงนั้นที่มันใหม่มันหยังนะครับ มันเช็ดให้มันขมนะครับมันสิเสียรสชาติ นะครับแต่ถ้าเขาคุมไฟดีๆบ่ให้มันใหม่นะครับ มันก็สิโอเคนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับกบผมครับ น่ากินบ่ครับพี่น้องน่ากินบ่ครับนี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะบิ๊กให้มันเป็นชิ้นหน่อยๆนะครับ ชิ้นหน่อยๆเลย ที่ง่ายต่อการ โขลกครับ หนังมันกะฉีกเลยครับ นี่ครับ ชิ้นน้อยๆครับ บางคนก็เอาไปสั่วเลยครับย่างไปสั่ว <laughs> เอาเอ็ดได้เบิดเลยครับพี่น้อง เมนูอีสานก็คล้ายๆยำทุกอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง ลงไปเลยครับตัวนี้บ่มีหมองใหม่ครับ ตัวนี้สุกคักนะครับใหม่น้อยเดียวในขา นี่ครับ ฉีกเลยครับพี่น้องฉีกเลย มันจะได้โขลกละเอียดง่ายครับ ต่อไปก็ตำครับก่อนที่ตำนะครับผมสิ ใส่หอมลงไปน้ำครับใส่หอมลงไปน้ำ ส่วนหนึ่งนะครับ หอมลงไปน้ำเพื่อให้มันเข้ากันกับเนื้อกบคักๆครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวโขลกกันด้วยครับนะ ของกบที่ผมป่นแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอามะเขือเผาลงไปป่นนะครับ โอเคครับ ครับนี่ครับมะเขือเผาผมก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับก่อนที่ลงไปโขลกนะครับ ต่อไปก็จะลงโขลกนะครับครับนี่ครับกบและมะเขือเผาแล้วก็หอมแดงเผา นะครับพริกเผา ข่าอ่อนเผาอยู่น้ำกันแล้วนะครับบดเรียบร้อยต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับอันนี้ อันดับที่หนึ่งนะครับผมใส่อย่างว่าตินะครับใส่น้ำปลาครับ ใส่เกลือไปแล้วให้พึ่งระวังนะครับน้ำปลาก็ใส่พอประมาณนะครับแต่มันเข้มนะครับ นี่ ผงนัวครับ นี่ผงนัวนี่
เออ
นะครับ บ่หลายปานใดครับ ใส่พอประมาณนะครับ คันอยากเอา อรรถรสบ้านๆก็ใส่ปลาร้านำจักหน่อย
ไปเบิร์ดนี่ละ
ปลาร้าสุกเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เบิดโลดเอาไว้หยังสองสามมื้อ
ปลาร้าสุกเด้อครับเพราะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นอรรถรส นะครับ ต่อไป บักนาวครับบักนาว
โอ้ย
นี่ครับบักนาวบีบบักนาวจักหน่อยเหมือนเสียวรสชาติออก กลมกล่อมเปรี้ยวจักหน่อยครับ นาว นี่ครับ
แตกออกมา
บีบเลยครับบีบเลยบีบเลย
ปีนี้มันได้มาเต็มหลังรถอะเนี่ย
นี่ โอเคครับพี่น้อง ต่อไปก็คลุกครับ ตำเลย ฟังเสียงแล้วแซ่บแน่นอนพี่น้อง อีสานเฮาต้องกินแบบนี้แหละครับ กินแบบอีสานอีสาน จากมือสิหาเฮ็ดกระด้างมาสุบสู่กินพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวสีซิม นี่ครับ เดี๋ยวสีซิมนะครับด้วยพี่น้องนี่ละกับยอดผักติ้วนี่แหละครับ นี่ครับ ซิมก่อนซิมก่อน ครับพี่น้องครับนี่ครับสองจุดเลย แซ่บ เดี๋ยว มันจะจืดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวใส่น้ำปลาสักหน่อย เพิ่มปลาหน่อย โอเคครับ ได้เรื่องแน่พี่น้องได้เรื่องแน่มานี่ การเฮ็ดอาหารนี่เฮ็ดให้มันจืดไว้ก่อนนะครับ สิดีกว่าให้มันเข้มนะครับจืดมันแก้ได้ครับเข้มมันแก้ยากเลย ครับพี่น้องครับนี่ครับหน้าตาครับ หน้าตาของป่นกบ เผาบักเขือม่วง หรือว่าบักเขือหามาครับเดี๋ยวผมจะโรยหอมอีกทีนึงครับแต่งหน้า เนี่ย มาครับพี่น้องมาสู้มาใกล้เลยครับนี่ ครับเป็นไงครับหน้าตาครับสุดยอดป่ะครับโอเคครับ เขาแรงผมมือนี้ครับ ครับถึกอกถึกใจกับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ wangkham family ขอบคุณครับ